คณะผู้บริหารโรงเรียนเกาะสมุย นายบัญญัติ พูลผล ผู้อำนวยการโรงเรียนเกาะสมุย นายพิชัย บุญชูประภา รองผู้อำนวยการโรงเรียนฝ่ายบริหารงานทั่วไป นางกมลารักวงศ์ รองผู้อำนวยการโรงเรียนฝ่ายบริหารงานวิชาการ นางสาวสุภาพร สถาพร รองผู้อำนวยการโรงเรียน ฝ่ายบริหารงานงบประมาณ และฝ่ายบริหารงานบุคคล นางพัชราภรณ์ ชูนวลศรี หัวหน้ากลุ่มบริหารงานงบประมาณ นางสาวเพ็ญศรี จันทร์ผ่อง หัวหน้ากลุ่มบริหารงานวิชาการ นายธีรพล ใจกว้าง หัวหน้ากลุ่มบริหารงานทั่วไป นางสาววรภา พรหมทอง หัวหน้ากลุ่มบริหารงานบุคคล นางอรัญญา เกื้อสกุล หัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานกิจการนักเรียน หัวหน้าระดับและรองหัวหน้าระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 นางสุปรีดา สีฟ้า หัวหน้าระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 นางสาวสุมนา ธนภาส รองหัวหน้าระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 นางการชนิด แสงสุวรรณ รองหัวหน้าระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 นางสาวณัฐวดี รามคง ครูที่ปรึกษาห้อง 1/1 นางสาวเพ็ญศรี จันทร์ผ่อง และนางสาวศิวพร รักไสทอง ครูที่ปรึกษาห้อง 1/2 นางการชนิด แสงสุวรรณ ครูที่ปรึกษาห้อง 1/3 นายสุรชัย ศรีเมือง และนางสาวนิชวรรณ ราชเจริญ ครูที่ปรึกษาห้อง 1/4 นางสาวสุมนา ธนภาส และนางสาวมารตี แซ่คู ครูที่ปรึกษาห้อง 1/5 นายชัยภพ ห้องเขียบ และนางสาวทิติยา เฟืองเกษม ครูที่ปรึกษาห้อง 1/6 นายเตชะสิทธิ์ ศรีสุเมธารัตน์ และนางสาวนพมาศ สุขสวัสดิ์ ครูที่ปรึกษาห้อง 1/7 นางสุปรีดา สีฟ้า และนางสาวเบญญาภา เพชรวิชิต ครูที่ปรึกษาห้อง 1/8 นายชาว ทิพย์บรรพต ครูที่ปรึกษาห้อง 1/9 หัวหน้าระดับและรองหัวหน้าระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 นางสกาวเดือนศิริรัตน์ หัวหน้าระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 นางสาวธิดารัตน์จันเอียด รองหัวหน้าระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 นายวรวัฒน์สารทวิน รองหัวหน้าระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 นางสาวนูรลีซาหยีสและ ครูที่ปรึกษาห้อง 2/1 นางสกาวเดือนศิริรัตน์ ครูที่ปรึกษาห้อง 2/2 นางสาวอิสริยาพรจิตมุ่ง และนางสาวสุภาพรสะอิ่งทอง ครูที่ปรึกษาห้อง 2/3 นางสาวเมธินีสีทอง ครูที่ปรึกษาห้อง 2/4 นางอรัญญาเกื้อสกุล และนางสาวพัชรินทร์จิติศักดิ์ ครูที่ปรึกษาห้อง 2/5 นางสาวซูกีสีทอง และนางปิยนุชพรหมมาศ ครูที่ปรึกษาห้อง 2/6 นางสาวธิดารัตน์จันเอียด และนายธีรพลใจกว้าง ครูที่ปรึกษาห้อง 2/7 นายวรวัฒน์สารทวิน และนางสาวมาเรียมเกตทิมา ครูที่ปรึกษาห้อง 2/8 นางสาวอัชรารองเมือง ครูที่ปรึกษาห้อง 2/9 หัวหน้าระดับและรองหัวหน้าระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นางสาวดุทัยรัตน์ทองนวล หัวหน้าระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นางสาวเวโซเฟียมานากล้า รองหัวหน้าระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นายธนกฤษสุขเกษม รองหัวหน้าระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นางสาวแวโซเฟียมานากล้า ครูที่ปรึกษาห้อง 3/1 นางสาวสุชาดาใจซื่อ ครูที่ปรึกษาห้อง 3/2 นางสาววิสารินีวิชัยกุล ครูที่ปรึกษาห้อง 3/3 นางลินทิพย์โชคนาพิทักษ์ และนางสุพรรณีเส้งต้ง ครูที่ปรึกษาห้อง 3/4 นางสาวเอราวัณเมืองทอง และนายชนันสิงห์ขอน ครูที่ปรึกษาห้อง 3/5 นายสุภวัฒน์สุทธินุ่น และนางสาวพัชรินทร์หนูพระอินทร์ ครูที่ปรึกษาห้อง 3/6 นางสาวกาญจนาอ่อนวัด และนายธนกฤษสุขเกษม ครูที่ปรึกษาห้อง 3/7 นางสาวจตุรพรสุกรนันท์และนายพิญญพัฒน์ปัทมากร ครูที่ปรึกษาห้อง 3/8 นางสาวฤทัยรัตน์ทองนวล ครูที่ปรึกษาห้อง 3/9 หัวหน้าระดับและรองหัวหน้าระดับ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 นางสาวกิรานีสมเชื้อ หัวหน้าระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 นางสาวพิจิตราหมัดละ รองหัวหน้าระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 นางพันสิริเรืองจันทร์ รองหัวหน้าระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 นางสาวพิจิตราหมัดละ ครูที่ปรึกษาห้อง 4/1 นางสาวกิรานีสมเชื้อ และนางสาวนารีรัตน์หนักแน่น ครูที่ปรึกษาห้อง 4/2 นางพันสิริเรืองจันทร์ ครูที่ปรึกษาห้อง 4/3 นางวันเพ็ญเมืองเจริญ และนางสาวกรกนกบัวทอง ครูที่ปรึกษาห้อง 4/4 นางสาวจิราพรมูลี และนางสาวกุลสิริทองปาน ครูที่ปรึกษาห้อง 4/5 นางสาวคณิดากุลฤทธิ์ และนายชนทวัฒน์ช่วยสงฆ์ ครูที่ปรึกษาห้อง 4/6 หัวหน้าระดับและรองหัวหน้าระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 นางพัชราพรชูนวลศรี หัวหน้าระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 นางสาววรภาพรหมทอง รองหัวหน้าระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 นายอดิเทพเวชกะ รองหัวหน้าระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 นางสาวทิติมาเดชภักดี ครูที่ปรึกษาห้อง 5/1 นายอดิเทพเวชกะ ครูที่ปรึกษาห้อง 5/2 นางสาววรภาพรหมทอง และนางสาวเจนจิรายมขันธ์ ครูที่ปรึกษาห้อง 5/3 นางสาวมัญชุนาถรักเงิน และนางสาวอธิสาชูนวลศรี ครูที่ปรึกษาห้อง 5/4 นางพัชราพรชูนวลศรี และนางสาวมยุรีแสงน่วม ครูที่ปรึกษาห้อง 5/5 นางสาวศิรพัฒน์สอนศรีทวีลาภสกุล ครูที่ปรึกษาห้อง 5/6 หัวหน้าระดับและรองหัวหน้าระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 นางจิราพรคงเพชร หัวหน้าระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 นางสาวสุนิสาสิริสุข รองหัวหน้าระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 นายปริญญาคานทอง รองหัวหน้าระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 นายสุทธินันท์ศรีสุจริต ครูที่ปรึกษาห้อง 6/1 นางสาวเมธินันท์ด่วนเดิน ครูที่ปรึกษาห้อง 6/2 นางสาวกัญญนาคงทอง และนายปริญญาคานทอง ครูที่ปรึกษาห้อง 6/3 นางสาวสุนิสาสิริสุข และนางสาวมนฤดีปานเปีย ครูที่ปรึกษาห้อง 6/4 นางจิราพรคงเพชร และนางสาวเยาวรัตน์ประสานเชื้อ ครูที่ปรึกษาห้อง 6/5
มาเถอะนะพวกเราทะเลขาว ธงสกาวโบกพลิ้วปลิวไสว ทะเลขาวพราวพรางฟ้ากาชิงชัย เป็นมิ่งขวัญอันยิ่งใหญ่ของผู้คน